เจาะหลายก็ได้แฮงดี อนามัยก็เจาะไปแล้ว โรงพยาบาลเจาะ
เจ้าขอบคุณข่อยบ่ยังข่อยเฮ็ดให้เจ้าพ่อโลก
เจาะอนามัยก็ปลอดภัย ไปเจาะโรงพยาบาล มันสิเจอหยังอีกเนาะว่า
ดังไกลทั่วโลกพุ้นแหล้วนี่
หมอขวัญ ขวัญอีหยัง
มาเด้อ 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 มาเด้อพี่น้อง
คือหมอเด็กน้อย
หมูกะทะ มากินซี้นดาดเด้อพี่น้อง ซี้นดาด
มันมีแบบว่าหมอมันมีแต่นักเรียน
เออ มันนักเรียนหมอ อันเฮากับ
นี่เลยนะปุ้ยนี่
น้ำซุป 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 น้ำซุปแน่ น้ำซุป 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 น้ำซุปจ้า น้ำซุป
ออกไป
แค่นั้นที่เป็นหมอประจำโรงพยาบาลหลังนี้ มีแต่หมอ
มีแต่นักเรียน
นักเรียนแพทย์
ดีตัว เขาก็บ่ท้วง เขาก็ว่าดีเบิด ดีเบิด
เอามาพี่นะ เอามาพี่นะ กิน กินเข้าไปนะ
ไปเจอหมอแบบหมออีหลี บ่แม่นนักเรียนหรอก เป็นหมออีหลี เพิ่นว่า โอ้ย เว้าคือหมอบ่ดีอะไร คนบอกว่าคือหมอบ่ดี ใหญ่ๆ อ้วนๆ สูงๆ
หมอแท้
หมอแท้ แต่ว่าสูงอ้วนใหญ่เด้ คนใหญ่สูง บางทีเว้า ว่าแม่นหมอบ่ดี ดังๆ เว้าจะละเทื่อนี่ คนโรงพยาบาล
แม่ไปส่งน่ะ เขาก็ไปส่งศรีสะเกษเนาะ เขาก็ตาแล้วมันมีอยู่กันทะลักเนาะ เห็นว่าเราปวดขาเสียอยู่ขาก็ดีใจหนึ่งเนาะ
ผู้ใดสไลด์เนื้อมา
แต่กี้เนี่ย แต่กี้หมู่ข่อยเป็นหมอ แต่เวลาเขามีหมอก็ต้อง นมบ่มี
เดี๋ยวนี้สบาย
แก้วแม่บ่ หรือว่าแก้วพ่อ
หมอที่เป็นแพทย์
พ่อน่ะ ต้องแม่ใหญ่ แก้วแม่ใหญ่
หมอตาก็มี
นี่ก็เห็นบ่นี่
โอ้ย พี่โกกับขีบไปเด้อ แก้วเฮา
ของแม่ใหญ่
ไฟแห้งบ่บัด อ้าว บ่แม่นกินบ่เบิดได้นี่นั่น
บ่ต้องให้ลาวพ่อ ลาวถ้าลาวว่าบ่นี่ อย่าไปขยันขยอลาว
เอาได้ว่านี่
เห็นบ่ ลาวสิกินหลายปานใด
นี่ให้เบิด
หมูรีบแล้วล่ะ ถ้าลาวว่าบ่ ลาวบ่แตะ
ไฟแห้งอันนี้ ไฟแห้ง
ชิ้นเดียวลาวก็บ่เอาเลยค่ะ
ไฟแห้งก็เคี่ยวออกก่อนสิล่ะ
พอดี
เกี่ยวออก เกี่ยวออก พอดีเจ้ากินหลากข่อยขีบอยู่ผู้เดียวอยู่
เออ ก็เขาก็สิลงเฟซ
กำลังคือพออยู่
มันสิออกอากาศบ่ล่ะเสียงเว้า
ออกเบิดแล้วทั่วโลก
จัดการลบเลย
ลบนะ
โอ้ ลูกเบิ่ง บ้านพ่อจับเบิ่ง
โอ้ มันคือหนังเรื่องรักออกอากาศนะ
ยก ยก หำ ยก ยก ยกหม้อ ยกหม้อ ไปใส่ล่ะ เออ ยกหม้อ ยกหม้อ เออ เออ เออ
เน็ตในแบบนี้ทำหลายเนาะ
พันตุลูบัดนี้
ปวดเลย ถ้าเป็นคือของอีจุ๋มเลยแตกโป๊ะปะโป๊ะปะ
มันเนาะ มันเนาะ
โอ้ย
เอาพอ
มันบ่แซ่บเลยอะ
พอแล้ว พอแล้ว
เพราะว่าข้าจะถือโทรศัพท์อยู่นั่นล่ะ จะเจ็บไหล่ก็บ่มายก
พอได้น่ะ
ลูกเพิ่นก็จะเป็นโคตร จะสิเก็บเนี่ยกระดกกระดิกกระด้างยกหม้อกระทะ
แซ่บบ่ลุง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
หั่นเองหรือซื้อเขาหั่นเลย
โอ้ย กุ๊กมือหนึ่งผมได้มาสไลด์เนื้อให้นี่
เพราะว่ามันซื้อมามันก็หั่นงามอยู่ มันมามันเป็นจัง
มันเป็นมัน
อิหยังล่ะ
มุนๆ
เอามา อันนี้
โลตัสเหรอ
แล้วคุยแล้วกี่บาทสิบซอย
คลิปที่ล่ะ
เดี๋ยวคุณข่าวเพชรโทรมา
เอาใส่คนมันไหม
ข่าวเพชร
เดี๋ยว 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 ที่ล่ะ ไหม้ก็แล้วนี่ สุกบ่สุกก็ได้ เอาพี่อ้าย สุกบ่สุกเอาไปเลยอันใหม่
เอาไปใส่
เป็นนี่ล่ะ
ไปกินแล้วบ่ยากินได้ เออ
เอาอีน้ำ
แต่ว่าเนื้อข่อยหั่นบาง มันก็เลยสุกไวนะ
อ่ะลุง
หืม
กินไป กินไป มึงจะไปบอกนำลุงมึง
ให้เราซื้อไว้เขาเป็นอะไร เอาบ่ลูก
ถ่ายทอดสดทั่วโลก
บ่เอาบ่
อย่าให้มันมีเสียง มันจะมีข่าว
บ่เอาบ่
กินบ่กิน
เสียงในฟิล์มเนาะ
ลูกชิ้น
ไฟกำลังอ่อนละเมื่อกี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
บ้านเฮามีคนดัง
คนหนึ่งก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คนหนึ่งจับ
ใส่พี่โก้ไปใส่ก่อน
มันงอนแล้ว
มันบ่
โก้ พ่อแม่
มันบ่อยาก เห็นว่ามันเล่นโทรศัพท์ มันบ่ถูกเจ้า
เป็นด่านนั่นลูกแป๊บถวยมาลง บอกบ่ได้
มันบ่ถูกเจ้าเห็นเนาะ มันนั่งก้ม
ผู้เขารอกินอันนี้เด้อ อันนี้มันใหม่
มันบ่แม่น มันบ่ถูกเจ้า
มันใส่บ่ได้
คุณเอาไปแบบมันเยิ้มๆ ดูสิ น้ำซุปน่าจะเจ้มจน
เป็นหยังดอก ถ้าเหลือก็ยัดตู้เย็นไว้
น้ำ ไอ้โบ น้ำจิ้มมาแล้วลูก
น้ำจิ้มอันใด
กินเบิดเทื่อเดียว
บ่ต้องให้โบมันลุก มันคือไก่
เดี๋ยวรอ ผู้รอก่อน
เอาไป เอาอันใด
นี่ มันหมัก จุ่มมันบ่อันเหนียวบ่ เห็นบ่อยู่ผ้า
อิหยัง
เห็นบ่หมักก็ได้บักหลายมื้อ
มันหนอกบ่เอามาล้าง
วางหน้าโทรศัพท์
เฮาเฮ็ดน่ะ มันบ่คือเฮาเฮ็ดเด้แม่
ล้างน้ำเมียกมันออกจนว่ามาเศร้า เอาเกลือใส่
เขาหั่นน่ะ เขาบ่ได้ใส่มือหั่นเด้บุญ ที่เฮาซื้อมาทำเอง
เอาอะไร
เขาใส่เครื่องหั่น
แม่น
เอาลูกสุกแล้ว เอ้า
ไปเห็นบ่เขาเอามากิน จับเขาก็ยังเป็นหลุม
มันบ่ได้ซื้อเอามาทอด ปลาทอดแล้วก็ต้องไปกรุงเทพฯ ถ้าคือไปกรุงเทพฯ เขาบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินเขาได้ คือว่า
เอายัดตู้เย็นทอดกิน
อย่าสิว่าว่าไปหากินทางหน้าเด้ ไปอยู่ปานซั่นแหละ หากินทางหน้าเด้ คนอยู่เด้ มันสิตายก่อนอยู่เฮือนเด้
อันเห็นบ่
กินทางอื่นบ่ได้
ข้าวหลามตำมันดีเด้อ เบิ่ง เบิ่งภาพนี่เขาบ่เคยซื้อกินจังซั่นเนาะแม่เนาะ อันข้าวกล่องละ 25 เพิ่น นี่ตำนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องเป็นกล่องเนาะ
ข้าวที่ละเอียดกัน
เออ เขาก็ซื้อเนาะผู้เฒ่า
ใส่ข้าวกล่อง 25 บาท มีอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่มี
25
70 แล้วคุมื้อนี้
บ่มีดอกคุมื้อนี้
70 บาท
บ้านเฮาก็มี 70
มี 25 แล้วมี 40 ขึ้น
เออ
70 บาท
ตั้งแต่ขาย 25 ข่อยบอกข่อยแน่
กะเพราไข่ดาว 70 บาท
เขาจะบอกว่า
อู้ย ยังไง
พ่อบุญ
สุดได้ดิ สุด
ยุค พ่อบุญ เขาว่ายุคนี้บอก ข้าวจานละ 50
ก็ยังว่ายุคบ่มีคนจนไง ยังมีแต่คนรวย
น้ำแก้วละ 60
ก็เขาบอกแล้วว่าไม่มีคนจน มีแต่คนรวย ข้าวกะเพราไข่ดาว 70 บาท
เห็นบ่น้ำฟ้าเพิ่นให้ไปแลกคูปอง เพิ่น
พะนะ
น้ำจิ้มมีไหมนั่น ต้นนั้นฟ้าขาวๆ นั่น
ทำไมนะ
ให้ 40 บาทคูป